เคล็ดลับความสำเร็จของคนที่เกิดในวันจันทร์นะ ความอ่อนโยน การที่รู้จัก take care ดูแลคนดี แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ที่ทำให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเขามีความรู้สึกว่าทำไมคนวันอังคารน่ะช่างเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ใจเราเนี่ยมันรู้สึกดีขึ้น รู้สึกอุ่นใจขึ้น นี่คือคุณสมบัติที่คนวันจันทร์เนี่ยนะสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพในการดูแลคน การลงรายละเอียดต่างๆ หรือแม้แต่จะทำให้คนที่เขารัก รักเพราะความดูแลเอาใจใส่การ take care ดูแล แล้วที่สำคัญทุกอย่างเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจความอ่อนโยนอย่างดีที่สุดละมุนละไมที่สุด นี่คือคุณสมบัติที่คนวันจันทร์เอาไปใช้สร้างตัวสร้างครอบครัวนะ ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสพบอาจารย์นะ มาลงพิธีกรรมนะหน้าทองที่เรียกว่านะมหาจังงัง ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ใช้สะกดใจคน เพื่อความสุข เพื่อความสำเร็จและเป็นเคล็ดลับสำคัญคนที่เกิดในวันจันทร์